โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมดี วันนี้อยู่กับเจ้าโกเบโก้ SK 200 รุ่น 10 แล้วกันนะผมนะ YN 15 แล้วกันนะผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นเดี๋ยวเราจะมาขุดกองดินกองนี้นะผมไปถมที่สักอย่างหนึ่งนะผมนะ นี่ โดยที่วันนี้ก็อากาศก็จะไม่เป็นใจนิดนึงนะผมเพราะว่าฝนตกนะผมนะก็เดี๋ยวปรับเป็นสัก5หน่อยแล้วกันนะฝนตกนะผมนะก็เดี๋ยววันนี้จะมานั่งมุมมองเด็กออยเลอร์นะครับผมด้านข้างตรงบริเวณนี้ทั้งคลิปเลยแล้วกันนะผมนี่เดี๋ยวจะนั่งมองนี้ เป็นเด็กออยเลอร์1วันแล้วกันนะผมนี่ โอ้ เจ๊สุดยอดซะเหลือเกินเดี๋ยววันนี้จะตักดินใส่ดำคันนั้นนะผมนะเดี๋ยววันนี้เดินขออนุญาตเดินไปก่อนแล้วกันนะผมนะ ก็เดี๋ยวดูมองกันขับแบบสมจริงแล้วกันนะครับผมนี่ไป วันนี้ลุยกันเลยครับว่ามุมมองเด็กออยเลอร์ของโกเบมันจะเป็นยังไงคือมันอาจจะนั่งไกลนิดนึงอะโกเบมันไม่เหมือนชาวบ้านนะผมนะ คือโกเบรุ่น10นี่สวยมากครับ ต้องยอมรับครับ สวยกว่ารุ่น8เยอะเลยนะครับผมนะสวยมากครับ คือมุมมองการนั่งมันก็จะไกลนิดนึงครับทุกคนไกลมากเลย เพราะว่าที่นั่งมันตัวถังน้ำมันมันอยู่ไกลเนาะนะผมนะอยู่ไกลมากเลย เนี่ยเวลานั่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดดินกองนี้ออกนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมนะมันเร็วจังวะเนี่ย เอาความเร็วลงอีก สัก100พอดีเลยนะครับผมนะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม มึงจังช้าเลยลูกพี่ โคตรช้าเลยนะเนี่ยโอ้โห ยังไม่มาอีกโอ้โหยังไม่มาอีก โอ้โห มันขุดดินไม่ได้วะนะมันต้องซื้อที่ก่อนเหรอ กูต้องรออีกเดี๋ยวขออนุญาตซื้อที่ก่อนแล้วกันนะครับผม ค้างไปแล้วครับตอนนี้ครับ ค้างไปแล้วโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์เลยคอมค้างไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห คอมค้างไปแล้วขออนุญาตซื้อที่ก่อนแล้วกันนะครับผมมาครับผมตอนนี้ขุดดินได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ เดี๋ยวทำการขุดดินกองไว้แล้วก็เดี๋ยวตักดินใส่ดำนะครับผมนะ วันนี้นั่งมองเดี๋ยวเลอแล้วกันนะครับทุกคนนะ ฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มชิวๆสบายๆไปเลยแล้วกันนะผม โอเค วันนี้อยู่กับโกเบรุ่น10นะทุกคนนี่คันนี้เลยสวยๆเลย เดี๋ยวเอาตักดินขูดขูดขูดก่อนเดี๋ยวตักกองไว้นะครับผม อะไรวะเนี่ยมึงทำไมไม่เดินวะเนี่ย แฟบจวดกันเลยครับผม จวดกันเลยทีเดียวครับผมอุ้ย ฟืโอ้โห อยากช้าเลย สวิงช้านะคนแต่ว่าการทำงานดีเร็วมากนะครับ เจอ โอ้ยนั่งมองเด็กไอ้เลอร์มันก็ดีอย่างนี้ดีเอง นี่ครับผมก็ย้อนรอยนะย้อนรอยไวหน่อยนะครับผม ผมเคยนั่งนะทุกคนนะ มีคลิปที่ไปนั่ง Super XM นะล่าสุดนะครับผม โกเบSuper XM อ่ะรุ่น8อ่ะนะครับผมมีไปนั่งอยู่ล่าสุดไปถ่ายมานะครับผมเมื่อปีที่แล้วมั้ง ใช่ไหม เมื่อปีที่แล้วใช่ไหม มาลูกพี่ มา รถดำไปใส่ดินก่อนแล้วกันนะผม ดำที่เพิ่งเปิดตัวไปนะทุกคนนะ โอ้ฝนตกโอ้โห เปิดไฟก่อนมองไม่เห็นอุ้ยมีที่ปัดน้ำฝนด้วยอุ้ยชนต้นไม้ โอ้ โอ้กระตุก มีที่ปัดน้ำฝนได้ด้วยนะ โอ้ทำดีครับผมทำดี ฟื โอเค นี่ครับผมก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมตักดินเสือดำนะครับทุกคน โอ้โหโกเบแม่งเด้งว่ะ โอ้น่าจะไหล บุกี้แน่นอนครับทุกคน ถ้าจะนานขนาดนี้นะ โอ้โห ไหลบุกี้เนี่ยครับ โอ้ คือโกเบมันไม่สามารถปรับบุ้งกีได้อะมันก็เลยจะเด้งหน่อยครับผม นะดูดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะเด้งทำไมวะเนี่ยลูกพี่โอ้ยกด X เหรอ ลองดูดิ อ๋อกด X กด X ก็เหมือนเดิมอะกด X ก็เปิดประตู ยาวไปครับทุกคนครับยาวไปครับ พานั่งทั้งคลิปเลยครับนี่ ค่อยๆขูดมา บุ้งกีมันก็จะเล็กๆหน่อยนะครับโกเบ บุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม 0.93 นะครับ โกเบโก้นะครับผม SK 200 รุ่น 10 ครับผมสวยงามมากครับรุ่นนี้ รุ่น 10 นี่สวยสวยกว่ารุ่น 8 นะ สวยมากครับสวยกว่ารุ่น 8 เยอะเลย คือเป็นรุ่นที่สวยมากครับรุ่น 10 รุ่นที่แบบสวยแล้วก็ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ สำหรับแมคโครนะครับผมนะ ดูพี่หล่อนั่งขับสบายใจเฉิบเลยกูนั่งตากฝนโอ้โห พี่หล่อเอ้ยหนอ พี่หล่อนั่งสบายใจเฉิบเลยเนี่ย ให้ตายเถอะลูกพี่โอ้โห แป๊บปึ๊บนี่เทไปครับผม ถามว่าจะไปดัมไหนไม่รู้ครับทุกคนครับนะไม่รู้เหมือนกันครับนะดัมไหนก็ไม่รู้ ถ้ารถรุ่นอื่นมานี้น่าจะตักดีมากเลยนะ แต่นี่มันเป็นโกเบบุ้งกีไม่ดีครับรถดีบุ้งกีไม่ดี เต็มยังอ่ะลูกพี่น่าจะเยอะมากพอควรอุ้ยใกล้เต็มแล้วนี่หว่า บุ้งกีนี่ก็เต็มแล้วครับ โอ้ ปวดหัวกับมันเด้งจริงๆเลยเนี่ย เต็มแล้วนะผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาดินไปเทก่อนแล้วกันนะผม นี่ครับผม ไปเดี๋ยวดินไปเทก่อนแล้วกันนะผม ขออนุญาตดินไปเทเลยแล้วกันนะครับเทไหนก็ไม่รู้นะครับเทตามบ้านคนก็แล้วกันเนาะ นะผมสวัสดีพี่ เอาดินไหมพี่เอาดินไหม เอาเลยไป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 เลยได้เลยลูกพี่เดี๋ยว มันจะเขารู้สึกว่าป้ายเขาจะไม่เข้านะเนี่ย เฮ้ยเข้าได้นี่หว่าเข้าได้ก็ไปเทเลยดิครับ เข้าได้ก็เทเลยครับ กูจะบีบทำไมวะเนี่ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วลูกพี่ผมมาแล้วโอ้โหฝนตกแม่งไม่หยุดเลยว่ะให้ตายเถอะ อุ้ยฟ้าร้องโอ้โห ฟ้าร้องเลย ฟ้าร้องฟ้าผ่านะผมดำดินให้เลย กองใหญ่ๆไปเลยแล้วกันนะครับนี่กองใหญ่ไปเลย อันนี้เป็นดิน ดินดีนะทุกคนนะดินดีนะผม ดินดีมากเลยนะครับโอ้โหกองใหญ่มากเลยนะ ไอ้ดินแบบนี้มันดีอย่างวะ ดินดีมากเลยครับทุกคน ดำปึ๊ดเลย นี่โอ้โหอันนี้เป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับผม โอ้ยอยู่ในรถมันก็ได้เสียงแป๊ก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 นะครับ ได้ยินเสียงเวลาฝนตกอ่ะ ทำดีไว้ ถอยครับผมถอยนะครับผม ตักดินใส่ดำอีกนะครับผมปิดไฟก่อน นี่ครับ อยู่เจ้าโกเบเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนครับ ทำไมตรงนี้มัน ต้องขูดนะผมต้องขูดนะครับปึ๊บ แฟบนี่ต้องขูดนะขูดออกให้หมดเลยนะแถวนี้ นะครับผม ไฟ ขูดออกให้หมดเลย ต้องงี้ดิ เจอโห นั่งโกเบ ตากฝนก็ต้องยอมครับตากฝนก็ต้องยอม เจอ นี่เวลาขุดโกเบต้องขุดแบบนี้ครับทุกคน มึงจะเด้งไปไหนวะเนี่ยลูกพี่ แม บึ๋งบึ๋งบึ๋ง ฟืบ พี่หลองเรานี่แม่งนั่งชิวซะเหลือเกินเนาะ โอ้มึงให้กูเข้าไปนั่งข้างในหน่อยก็ได้ลูกพี่ ถ้าใจไปรักจริงไม่นั่งขนาดนี้นะเนี่ยฝนตกก็ยอม ฝนตกก็นั่งครับผมนะ ใจมันรักครับทุกคนครับใจมันรักนะผม ใจรักใจรักไม่คูนะครับทุกคนนะ ค่อยๆตักไปนะผมค่อยๆตักไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะผม พานั่งมองดิออยเลอร์นะเนี่ยโอ้โหลงทุนนะเนี่ย ลงทุนแดดร้อนๆฝนตกก็นั่งให้เนี่ยนั่งให้ดูเนี่ย มึงไม่ตักเอาแล้ว กว่ามันจะตักได้ครับโกเบมันตักยากครับ เป็นรถที่ตักยากมากครับ เดี๋ยวดูมองภายนอกกันบ้างเนาะทุกคนนะ มองภายนอกกันบ้างแล้วกันนะผม ไถเยอะตูดจะชนอยู่แล้วเลยตูดชนแล้ววะยัง โอ้เสียงดังมากครับทุกคนครับ มันต้องนั่งแท่นว่ะงานแบบนี้เนาะนั่งแท่นจะสุดยอดมากเลย นั่งแท่นนี่โอ้โหแบบสุดยอดเลยแหละ ไกลไหมเนี่ยอุ้ยอาร์มยาวชิบหายเลยว่ะโกเบ สุดยอดไปเลยนะคุณนะอู้ อาร์มยาวมากครับ นี่ครับเทไปเลยครับ โอ้ สุดยอดไปเลยอะ เจ็บคอพูดเยอะเจ็บคอทุกคนครับ พูดเยอะก็เจ็บคอเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เหี้ยขุดไม่ได้เลย เป็นไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ตักยามาโกเบโกเบนี่ เน้นช่วยนะเน้นช่วย ไม่เน้นตักครับทุกคนครับไม่ตักยากชิบหายเลยป้องจีมันเนี่ย ตักยากมากครับ เนี่ยเน้นช่วยครับไม่เน้นตักครับทุกคนครับ เน้นช่วยครับผมนะ แป๊บเด เฮ้ยเต็มแล้วนี่หว่า ไปครับผมไปตีอีกนะครับผม เที่ยวที่2แล้วนะครับวันนี้วิ่งเที่ยวละ800,000นะทุกคนนะ รวยตายพอดี800,000นะ อุ้ยเดี๋ยว เฉยชน ผมว่าจะเดินหน้าเข้าไปอ่ะ ผมว่าจะเดินหน้าเข้าไปแล้วก็ถอยมาถอยเอา แต่แน่ๆ โอ้ยเยอะกระจกนาซาบางๆงี้กันเลยเหรอวะเนี่ย กระจกนาซาวางคว่ำไปเลยนะผมเรียงกันแบบเยอะมากเลยนะผม สุดยอดมากเลยอะ โอ้ดูข้างหน้าดิทุกคน นี่โอ้โห เปิดเป็นโคโยตี้เลยนะผมนะ สุดยอดไปเลยนะผม ไปเลยครับผมเดินหน้ากันเลยครับ โอ้โหเฮ้ยลูกพี่มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยลูกพี่ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วครับผม แวบโอ้โหสวยงามมากครับทุกคนครับนี่ ดำดินครับวิ่งดิน2เที่ยวแล้วก็มาครับทุกคนครับนะ นั่งมองเดี๋ยวเลอร์นะครับวิ่งดิน2เที่ยวนะครับผม ฝนตกด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวคุยกับพี่หล่อ2คนนี้กันพี่ทำอะไรครับพี่ มึงมาทำอะไรวะเนี่ย ฮะมายืนประกอบฉากหรือไงมา อ๋อ เขาเป็นวิศวกรก่อสร้างตึกครับทุกคนครับอ๋อ เฮ้ยยกอะไรครับทุกพี่ยกอะไรกันเนี่ย วิศวกรก่อสร้างตึกนะทุกคนนะนี่โอ้โห ตาโกนมาเลยน่ากลัวมากครับ น่ากลัวมากเลยนะผมนะ โอเคครับทุกคนนะอยู่คลิปนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเจ็บคอครับทุกคนครับนะพูดเยอะไม่ได้นะครับ คอแห้งไม่ได้กินน้ำนะผมนะอุ้ยอีเจจดต้นใบ พังหมดรถเพิ่งออกมาพังหมดนะครับผม นะครับใครชอบโกบีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมเดี๋ยวมาวิ่งดินให้ดูอีกนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ครับฝนตกแรงมากครับนี่ ขาวพักเลยนะผมนะ โกเบก็ขุดยากมากนะครับผม นี่ครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับโอ้โหดินเยอะมากเลยนะ ใครมาเททิ้งวะเนี่ย น่าจะลอยมาเททิ้งนะเนี่ย นะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ